เร็ว
จุน
กอดพ่อเร็ว
เวลาปู่นี่แหละเรียกจุนป่ะจุน ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษ
ขอโทษที่ทิ้งทุกอย่างไว้อย่างนี้
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้คอยดูแลใส่ใจกันเลย
ไม่ใช่ความผิดเลย
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นี่คือใคร พระแก้วมรกต
แก้วมรกต ลงไว้ข้างบน
เวลาพระแก้วมรกตเนี่ยเขาอยู่บนหิ้ง เวลาหลวงปู่ทวด ท่านยังมีชีวิตอยู่
อ่า
ท่านก็ยังยกมือไหว้พระแก้วมรกตแต่มึงไปวางเอาไว้ ท่านโทษนะให้ท่านค้ำหัวแล้วเมื่อไหร่บ้านมึงจะเจริญอ่ะ เมื่อไหร่จะสดชื่นเมื่อไหร่การงานจะปัง
ตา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 จัดการนี่เลย
นี่คืออะไรนี่คือพระพุทธ
พระประธานวัตถุกา
พระประธานนะเราตั้งใจเอาพระตรงนี้เป็นพระประธานของบ้านเราถูกไหม
ใช่จ้ะ
แล้วนี่พระอะไร
พระปางอุ้มบาท
เรามาค้ำหัวท่านทำไม เราตั้งใจนี่ที่พระประธานเพราะว่าบ้านเราอยู่แถวนี้ถูกไหม
อ๋ออ๋อ
ห้ามพอท่านมาขี่อันนี้ปุ๊บ
อ๋อ สูงกว่า
แล้วท่านตรงนี้อยู่ตรงกลางเฮ้ยมึงจะยังไงมึงจะยังไงยังไงกูก็ไม่อยู่เขาไม่มีอะไรอยู่นะครับ
อ๋อ
ไม่อยู่เพราะอะไรว่าฉันก็ไม่ต้องการให้ใครมาค้ำฉัน ฉันเจ้าบ้านจบ คนนั้นเรียงใหม่
ตาเรียงให้เลยนะ <laughs> มาละหาเอานิว
เดี๋ยว เยอะเลย จุน
อ่า ยุ่น เร็วกอดพ่อเร็ว
จุน เวลาปู่นี่แหละเรียกจุนป่ะจุน
กับพ่อ
เหงื่อออกไงวะ จุน ดูแลนะ
จ้ะ
ดูแลนะเขาบอกดูแลนะ ทะเลาะกันไปเถอะไม่เป็นไรหรอกดูแล ไว้เจอกันคิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงที่สุด คิดถึงที่สุดเลยเขาบอกคิดถึงที่สุดเลย เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยให้ปู่เขาดูให้ทำไปเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยคิดถึง
เหนื่อย เหนื่อย
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษ
ขอ โทษที่ทิ้งทุกอย่างไว้อย่างนี้
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้คอยดูแลใส่ใจกันเลย
ไม่ใช่ความผิดเลยนะไม่ต้องขอโทษ
ขอโทษขอยกมือไหว้แม่นะขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษนะ
ขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษนะไม่ใช่ความผิดเลยนะ
บอกเลยว่าเดี๋ยวก่อน ลูกสาวเขาสวย
อืม
เขาชอบชมว่ะลูกสาวเขาสวย
เมื่อก่อนมันผอมกว่านี้
ใช่ลูกสาวสวยจะพูดพอดีเลยว่าเขาบอกว่าให้มึงลดความอ้วน
แล้วเมื่อก่อนผอมกว่านี้
ใช่บอกลูกสาวเขาสวยจะบอกเลยให้ลดนมหน่อยเมื่อก่อนสวย
เขาดี
ใช่จบ
สวย
ไม่เอา รู้ดิ พ่อชอบสวยๆพ่อเขามองเวลาลูกเขาแต่งตัวสวยพ่อก็ชอบมองนะ
เขาชอบมอง
ชอบมองว่าแต่งตัวยังไงยังไงใช่ไหม
แสดงว่าต้องลดความอ้วนให้เขา
เขาอ้วน จบแค่นี้บ๊ายบาย จุน จบเรียบร้อย
<laughs> พ่อไม่เอา
ไม่เอาแล้ว เขาสบายแล้ว เขาเป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญ
ใจดีช่วยเหลือ
ใครขอใครเขาเป็นคนใจดีใจบุญใช่ป่ะใครขออะไรนะเขาให้ได้เขาให้หมดเลยนะ
ใช่ ให้ ใช่
เก่งพ่อเนี่ยเก่งแต่พ่อเรียกนี่ว่าจุนนะใช่หรอจุนปุ้นปุ้นจุน